สวัสดีครับ กระผมนายภูดิส ทิพสิริศักดิกร ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมโรงเรียนปทุมคงคา วันนี้จะมานำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อผลงานสุภาพบุรุษ วิถีพุทธ วิถีไทย ด้านนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ Active Learning กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประเภทครูผู้สอน ความเป็นมาและความสำคัญของสภาพปัญหา เยาวชนที่มีคุณภาพ นอกจากจะมีสุขภาพจิตและสติปัญญาที่ดีแล้ว ต้องมีคุณธรรมจริยธรรมที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการดำรงชีวิต จึงจะเป็นบุคคลที่มีความสามารถหยัดยืนได้ในสังคมอย่างมีความสุข และพระพุทธศาสนาถือเป็นแหล่งรวบรวมหลักธรรมคำสอนต้นแบบ และระบบจริยธรรมของสังคมไทย ดังนั้นโรงเรียนปทุมคาได้ตระหนักเห็นความสำคัญของการปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธที่ดี โดยมุ่งหวังให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข เพื่อให้นักเรียนสามารถนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และมีพฤติกรรมที่ดีงามเหมาะสม วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้คำสอนทางพระพุทธศาสนา แนวปฏิบัติของชาวพุทธ และการดำเนินชีวิตที่พึงปฏิบัติในสังคม การกำหนดเป้าหมาย หนึ่ง เชิงปริมาณ นักเรียนในกิจกรรมวิชาการชุมนุมสุภาพบุรุษวิถีพุทธวิถีไทยจำนวน ยี่สิบหก คน สอง เชิงคุณภาพ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เรียนรู้คำสอนทางพระพุทธศาสนา และแนวปฏิบัติของชาวพุทธ สามารถดำเนินชีวิตที่พึงปฏิบัติในสังคมได้ กระบวนการดำเนินงานมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การออกแบบกิจกรรม ร่วมกับนักเรียนโดยมุ่งหวังให้นักเรียนเป็นคนเก่งดีและมีความสุข โดยใช้แนวทางปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาในการจัดกิจกรรม ขั้นตอนที่ สอง การจัดตั้งกิจกรรม หนึ่ง สำรวจความต้องการของนักเรียนในแต่ละสมรรถนะ ห้า ประการ สอง ดำเนินการจัดตั้งและจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับแผนการจัดการเรียนรู้และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ขั้นตอนที่ สาม การดำเนินงานตามกิจกรรม พี ดี ซี เอ หนึ่ง แผน การวางแผน การจัดประชุมร่วมกับนักเรียน สอง ดูการปฏิบัติ การจัดดำเนินกิจกรรมตามแผนที่วางไว้ สาม เช็ค การตรวจสอบติดตามและประเมินผลการจัดกิจกรรม สี่ Act การปรับปรุงแก้ไขการวิเคราะห์ปัญหาอุปสรรค เพื่อพัฒนาปรับปรุงและจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนที่ สี่ สรุปผลการจัดกิจกรรม นักเรียนสามารถนำหลักธรรมคำสอนมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง สังคมและประเทศชาติได้อย่างเหมาะสม ขั้นตอนที่ ห้า การนำเสนอผลการจัดกิจกรรม หนึ่ง นำเสนอต่อผู้บังคับบัญชา สอง นำเสนอต่อฝ่ายงาน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สาม นำเสนอต่อชุมชน โดยการจัดกิจกรรม Open House การร่วมประกวดแข่งขันสวดมนต์ในทุกระดับ สรุปผลสำเร็จของการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด สอง นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้คำสอนทางพระพุทธศาสนาและแนวทางปฏิบัติของชาวพุทธ และดำเนินชีวิตที่พึงปฏิบัติในสังคมได้ โดยผ่านการร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ การขยายผลและการเผยแพร่ผลการดำเนินงาน หนึ่ง นักเรียนเข้าร่วมการประกวดแข่งขันสวดมนต์หมู่ในระดับต่างๆ เป็นประจำทุกๆปี และได้รับรางวัลอย่างต่อเนื่อง สอง นักเรียนร่วมกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House นำเสนอหลักธรรมที่พึงปฏิบัติของชาวพุทธในด้านต่างๆ เป็นต้น จบการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice กับผมนายภูดิส ทิพสิริศักดิกร ขอขอบพระคุณครับ